ถ้าเปรียบคนเราเป็นปลา ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็คือน้ำ ปลาต้องการน้ำสะอาดยังไง มนุษย์เราก็ต้องการสิ่งแวดล้อมที่สะอาดอย่างนั้น อาวัลเป็นคนปลูกกาแฟที่ยอมรับว่าไม่ได้หลงไหลกาแฟมาตั้งแต่แรก เขาปลูกกาแฟเพราะเขารักป่าต้นน้ำแห่งนี้ เขาปลูกกาแฟเพราะจะได้ไม่ต้องตัดต้นไม้ เพราะกาแฟปลูกใต้ร่มไม้ได้ เขาปลูกกาแฟเพราะเวลาฤดูน้ำหลากต้นกาแฟจะช่วยชะลอน้ำที่ไหลลงสู่พื้นราบได้ เขาปลูกกาแฟโดยไม่พึ่งสารเคมีหรือยาฆ่าแมลง ก็เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำทุกหยดจากยอดดอย ที่ไหลผ่านไร่กาแฟของเขา ไหลลงสู่แม่น้ำ นาข้าว จะปลอดภัยต่อคนปลายน้ำทุกคน Thailand Coffee Fest งานของคนที่รักกาแฟ และคนที่กำลังจะหลงรักกาแฟ